อง ถ้าน้องโตมาหน่อยนะ ดีนะมันไม่รู้เรื่อง สู้เลยสู้ สู้ นี่นี่นี่ อ๋อ โอ้จูเนียร์โอ้ อะไรเนี่ย ดู
น้องนะลูก น้อง ใช่ น้องหนูไง
กลิ่นไม่เหมือนนกตัวนั้นหรือเปล่า มันเลยรู้สึกนกแปลกหน้า
อะไรนะ แบบกับแสนดีไม่เห็นเป็นเลยไง
ก็กลิ่นไม่เหมือนแสนดีไง
กับแสนดีไม่สนใจเลย
เออ ก็ตัวแปลกหน้าไง แปลก แปลกจากที่ชีมันเคยเห็นไง
น้องลูก น้อง
กลัวเหมือนกันนะเนี่ย แม่กลัวว่าชีจะงับน้องอะ
มันทำท่าจะงับมันนะไม่เห็น รำคาญเนาะ หรืออิจฉา
อิจฉามากกว่า
เรางอนนู่น ไปนอนนู้นเลยหลบ
<laughs> เออไปหาแม่ไป
พอแล้วน้องนอนลูก
ขนอะไรติดตา ขนพี่ชีแน่เลยเนี่ย
คนร้อนละ
เห็นเขาบอกว่านกมันชอบให้เกาหูหนูไปนั่ง